บ้านอองโตนีที่ประเทศฝรั่งเศสของอาจารย์ปรีดีพนมยงค์มีความสำคัญยังไง ทำไมคุณธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจถึงซื้อบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเตย Nation Story จะเล่าให้ฟังค่ะ ช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี้หลายๆคนก็คงจะได้เห็นข่าวนะคะ ที่คุณธนาธรได้ให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่าตัวเองได้ซื้อบ้านอองโตนีของศาสตราจารย์ปรีดีพนมยงค์อดีตนายกรัฐมนตรีที่ลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส แล้วก็เสียชีวิตที่นั่น พอมาถึงตรงนี้แล้วหลายๆคนก็คงจะสงสัยไม่น้อยเลยค่ะ ว่าคุณธนาธรจะซื้อบ้านหลังนี้ไปทำไม แต่ความจริงแล้วจุดประสงค์ก็คืออยากให้คนเนี่ยได้รำลึกแล้วก็จดจำประวัติศาสตร์วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งในอดีตเนี่ยเคยเป็นวันชาติมาก่อนค่ะแต่ตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะหลงลืมกันไปแล้ว เขาก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักแล้วก็ระลึกถึงความสำคัญของคนที่ต่อสู้ผลักดันสิทธิเสรีภาพให้กับประชาชนไทยมาก่อนหน้าเราค่ะ คุณธนาธรยังบอกอีกค่ะว่าเมื่อปีที่แล้วชาวเวียดนามเจ้าของบ้านคนปัจจุบันเขาอยากจะขายบ้านหลังนี้ เพราะคุณยายที่อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้เขาได้เสียชีวิตลงค่ะ ก็เลยถือเป็นโอกาสที่ดีที่คุณธนาธรจะซื้อบ้านหลังนี้เอาไว้ และบ้านหลังนี้มีความสำคัญยังไงล่ะคะ มาฟังกันค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าอาจารย์ปรีดีท่านเคยเรียนที่ประเทศฝรั่งเศสมาก่อนค่ะ และเมื่อถึงช่วงบั้นปลายของชีวิต ท่านก็เลยกลับมาอาศัยอยู่ที่กรุงปารีสอีกครั้งหนึ่ง โดยท่านซื้อบ้านอยู่ที่ชานเมืองกรุงปารีสค่ะ และก็ตั้งชื่อบ้านหลังนั้นว่าบ้านอองโตนี แต่กว่าที่จะซื้อบ้านหลังนี้มาได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ตอนที่ท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์ณป้อมเพชรภรรยาของปรีดีพนมยงค์ย้ายออกจากเมืองจีนมาที่ฝรั่งเศส ท่านก็ไม่ได้มีเงินมากพอที่จะซื้อค่ะ ในช่วงแรกๆท่านกับลูกๆก็ต้องเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กันไปก่อนค่ะ ท่านผู้หญิงเนี่ยต้องขายที่ดินในเมืองไทยทั้งของตัวท่านเองและของอาจารย์ปรีดี รวมไปถึงต้องรวบรวมเงินมรดกทั้งหมดค่ะ เพื่อมาซื้อบ้านหลังนี้แต่ก็แทบจะไม่พอเลยค่ะและบ้านหลังนี้ก็เคยเป็นบ้านของสามีภรรยาชาวฝรั่งเศสคู่หนึ่งค่ะ ที่ช่วยกันลงมือก่อสร้างบ้านหลังนี้ด้วยตัวเอง รูปทรงของบ้านเป็นทรงสเปนิสไกลๆสองชั้น มีเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อย ตารางเมตร อยู่ติดถนนใหญ่ ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน มีรถสาธารณะผ่านหลายสาย เรียกได้ว่า location ดีมากจริงๆค่ะ และหลังจากนั้นมาบ้านหลังนี้ก็ไม่ใช่แค่บ้านพักธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่ที่นี่ยังเป็นที่ชุมนุมของนักเรียนไทยแล้วก็ปัญญาชนคนไทยอีกมากมาย ที่เดินทางมาเยี่ยมเยียนแล้วก็หาความรู้จากอาจารย์ปรีดี ที่สำคัญค่ะ อาจารย์ปรีดีก็อาศัยอยู่ที่นี่จนถึงวาระสุดท้าย ก่อนจะเสียชีวิตในห้องหนังสือ เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันที่ สอง พฤษภาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สิริอายุ แปดสิบสอง ปีค่ะสุดท้ายนี้ค่ะ เตย Nation Story ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือความทรงจำจากบ้านชานกรุงปารีส ปัจฉิมชีวิตของรัฐบุรุษอาวุโส ปรีดีพนมยงค์ ผู้เขียนจินดาสิริมานนท์ด้วยนะคะ และเดี๋ยวช่วงเดือนพฤษภาคมหรือว่าเดือนมิถุนายน คุณธนาธรก็จะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ